ขอแนะนำตัวผู้ร้ายของหนังตะลุงนะครับ พวกขุนโจร ของหนังตะลุงนะครับ นำสิ่งนี้มา เพื่อให้ผู้ชมได้มองเห็นถึงความชั่วร้าย แล้วก็จะจบลงด้วยการที่จะต้องได้รับโทษ จากตัวบทกฎหมายหรืออาจจะได้รับโทษจาก ธรรมชาติก็แล้วแต่คือจะเป็นผู้ที่พ่ายแพ้ในตอนจบ ก็เกิดมาเดียวได้กายน้อง แสนหม่นมองยามนี้สามีอาย ขอแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักลักษณะของเอ่อผู้ที่เป็นอันธพาลหรือว่าผู้ที่ อยู่ฝ่ายผู้ร้ายของทางหนังตะลุง ภาษาภาคใต้เขาเรียกว่านางสองแขน นางสองแขนนี้หมายถึงว่าคนที่ไม่มีคุณสมบัติของสตรี เวลาร้องกลอนนะครับเวลาร้องกลอนเขาจะใช้เป็นบทกลอน ลักษณะของนางสองแขนหรือว่าลักษณะของคำคอนไม่มีผัวตัวคนเดียวเปลี่ยวจวน นอนนักน่วงใจเศร้าหนาวสัน หากผัวมีกลับมา นอนกายาหนาวใจไม่อำผัวไป ตัวเราเงาง้อย โออนิจจาปัญญาลงคอยเราซอยตูนัวผัวติงเมีย <laughs> รู้จักพี่ทองแล้วยัง แต่ถ้าก็รู้จักกันเบ้แล้ว <laughs> ตัวตลกที่รู้จักกันดีและก็เป็นที่รู้จักกันทั่วในวงการหนังตะลุงก็คือนายยอดทอง เคยขายหมากขายพลูอยู่ที่ สถานีรถไฟเขาชุมทอง ครับจะเห็นว่าปากสีแดงๆว่ากินหมากใครก็ตามเดี๋ยวมาเดี๋ยวทำบ้าๆครับน้องสาว นี่ ไอ้ตัวนี้แหละพี่ยอดทองกัน แต่ว่านั่นเนี่ย แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นวิ่งให้เร็วนั่นพี่วิ่งก้อนนั่นเป็นคนที่ คุยโว อวดเบ่งแต่จริงๆแล้วไม่สู้ชอบผู้หญิงชอบ จีบผู้หญิงแต่มักจะถูกหลอกใช้ <laughs> ช่วยจากเลยน้องสาวเอาเบอร์โทรไหมน้องเอาเบอร์โทรไปก่อนนะพี่ก็ไปซื้อมือถือไอ้ตรงกับเบอร์ที่พี่ให้ไป ไม่ใช่มีที่เดี๋ยวให้ไปก่อนนั่นแบบนั้นนั่น <laughs> ว่าเฮ้ยต้องทำไรโบเปมึง พิษพิษที่รังหรือที่ได้ตายโอง ขอแนะนำ ตัวตลก ชื่อแก้ว เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาเหมือนกัน เป็นคนที่สุขุมรอบคอบพูดจามีเหตุมีผล เฮ้ยเนี่ยตองคนเรา ทำไรนี่ ให้คิดให้เรียบร้อยเฮ้ยแก่ก่อน ไม่ใช่นึกได้นึกทำ คนเราต้องเออ ง่ายขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์อันสูงสุด ให้มีความคิด ง่ายตามตัวเฮ้ยวัดเลยครับ